นี่นะคะทุกคนเมล็ดข้าวโพดดิบที่ปุ๋ยใช้นะคะ เป็นแบบมัชรูมนะคะ เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ วิธีป๊อปป๊อบคอร์นนะคะ ให้มันกลมแล้วก็ใช้เครื่องป๊อปแบบนี้เลยนะคะ มันง่ายดีค่ะ ไม่เสียเวลาด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป๊อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มัชรูมนะคะ ก็จะกลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะคัดแยกแบบอันที่แบบไม่สวยเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๋ยก็จะเอาออกนะคะ ให้เหลือแต่แบบว่าเม็ดที่สวยๆอะค่ะ จะได้อร่อย ก่อนที่จะไปทำคาราเมลนะคะ ก็จะมาเตรียมนะคะ เตาอบนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมือนไฟบนล่างอะค่ะ ไม่มีพัดลม แล้วก็จะหมุนไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้เนยเค็มนะคะ ก็คือเปิดไฟ เปิดเตาไฟอ่อนๆไว้นะคะ ใส่เนยเค็มลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้เกลือค่ะ แล้วก็ที่ทุกคนถามมากันเยอะๆก็จะเป็นไซรัปนะคะ ปุ๋ยใช้ตัวนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยอ่ะใช้แบบไหน แต่ว่า ปุ๋ยใช้เป็นแบบนี้นะคะ ปุ๋ยอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ ก็ใช้ประมาณ <laughs> คลิปเก่าลืมบอก ก็ใช้ประมาณ แปดสิบ กรัมนะคะ ทุกคน น้องค่อนข้างเหนียว แล้วก็จะแบบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมอะค่ะ ไม่ต้องแบบว่าซีเรียสอะไรมากนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย ประมาณนี้ ถ้าเราเทน้องใส่ถ้วยน้องก็จะติดถ้วยอยู่ดี เพราะว่าเหนียวมาก โอเคค่ะ ก็เปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเบกกิ้งโซดากับ เอ่อ ใครชอบกลิ่นวานิลาก็เดี๋ยวค่อยใส่อีกทีหลังนะคะ เริ่มละลายแล้วอะค่ะ เนี่ยละลายจะหมดแล้ว นี่เริ่มสวยแล้ว ทุกคนให้ได้แบบนี้นะคะ ที่ทุกคนถามมา บางคนก็บอกว่าน้ำตาลจับกันเป็นก้อนก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เวลาปล่อยให้เขาละลาย อย่าใช้ไฟแรงเกินไป ไฟอ่อนเกินไป แบบให้มันพอดีพอดีอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆเลยนะ จะได้เห็นว่าตอนที่ปุ๋ยใส่อะใส่ตอนไหนบ้าง เนี่ยเริ่มทั่วละ เริ่มจะทั่วละ คนได้ไม่เป็นไร คนได้แบบไปเรื่อยๆเลย คาราเมลของเขามันไม่ใช่ไหมนะคะทุกคน มันก็คือจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยเริ่มจะได้ละ โอเค ตอนนี้ปุ๋ยก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ อ่ะ ให้ทุกคนดูก่อน ทุกคนจะได้เนื้อคาราเมลแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วปุ๋ยจะปิดไฟนะคะ ปิดเตาไปเลยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยใส่กลิ่นวานิลานะคะ ของปุ๋ยจะเป็นแบบนี้นะ ก็ใส่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ โอเค ปิดไฟไปแล้วนะคะ นี่เบกกิ้งโซดานะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูพอใส่เข้าไปแล้วก็ เขาจะทำปฏิกิริยานะคะ กับน้ำตาลของเราอะค่ะ เขาจะฟูขึ้นแบบนี้ แล้วก็ทำหน้าที่คนเขาเฉยๆค่ะ คนให้เขาทั่วค่ะ เขาก็จะผุดๆขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะดูแบบละมุนมาก ขั้นตอนนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยคนอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวปุ๋ยจะยกไป ราดที่ป๊อบคอร์นของเรานะคะ นี่นะคะ คาราเมลของเราก็ราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปที่ป๊อบคอร์นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องเร็วมากๆนะคะ เพราะว่าคาราเมลเขาค่อนข้างหนืดค่ะ แล้วก็จะต้องรีบคนให้ทุกส่วนแบบว่า คลุกเคล้าเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวพอเขาเข้าไปในเตานะคะ เขาก็จะมีการแบบละลายตัวจับ คือเขาก็จะเกาะแบบ เอ่อ ป๊อบคอร์นของเราอะค่ะ ไปทั่ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคน ก็จะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ เราก็จะพยายามเกลี่ยเขาให้มันกระจายกระจาย ในถาดของเรานะคะ แบบนี้เดี๋ยวไปเข้าเตาอบเลย แล้วเราก็จะคนทุกทุกๆสิบห้านาทีนะคะ เอาเข้าเตาอบนะคะ ตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน แล้วก็เราก็จะมาคนเขาทุกสิบห้านาที ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ คาราเมลเขายังแบบยังไม่แห้งนะคะทุกคน คาราเมลเขายังแบบ ยังนุ่มๆอยู่ ยังเป็น เยิ้มๆอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะสามารถ เขี่ยให้ทุกๆอัน ให้มันโดนคาราเมลของเรานะคะ แบบนี้ โอเค แล้วก็อบต่อนะคะ อีกสิบห้านาที เดี๋ยวมาคน แบบนี้ ระหว่างรอป๊อบคอร์นคาราเมลนะคะ ปุ๋ยก็จะทานตัวนี้นะคะ ตัวปุ๋ยเองมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ ทุกคน พอปุ๋ยมาทานตัวนี้แล้วว่าการขับถ่ายปุ๋ยดีขึ้น ลำไส้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนลำไส้เราแปรปรวนใช่ไหมคะ พอเราทานตัวนี้ค่ะ เขามาช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ การขับถ่ายดีขึ้น ผิวพรรณก็ดีขึ้นนะคะ ก็สบายตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบผงๆนะคะ ทานง่ายเหมือนทานขนมเลยเนี่ยค่ะ เป็นผงๆแบบนี้ ก็ทานเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำตามแค่นั้นเองค่ะ ถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ ติดต่อปุ๋ยเข้ามาได้เลยนะคะ ปุ๋ยมีสินค้าพร้อมส่งนะคะ แล้วก็รับสมัครตัวแทนด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยากนัดรับนะคะ ถ้าอยู่อุดรธานี อยู่ภูเก็ต อยู่มหาสารคามสามารถนัดรับได้ค่ะ ส่วนใครอยากสมัครตัวแทนนะคะ ก็ทักมาที่เอ่อ ไลน์ แอดของปุ๋ยได้เลยนะคะ มาดูรอบที่สองนะคะ ทุกคน ทุกคนก็ค่อยๆทำไปนะ เนี่ยค่ะ สีเขาจะเปลี่ยน สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นแล้วอะค่ะ เขาจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคน ก็อ่ะ ต่อค่ะ อบต่อ รอบที่สามนะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวคาราเมลเนี่ยเริ่มแห้งแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เริ่มแห้งแล้วก็สีดูน่าทานมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นหน่อย พอรอบสุดท้ายคาราเมลก็จะแบบเซ็ตตัวดีมาก แล้วก็แห้งไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอดูรอบสุดท้ายเลยนะ เนี่ยบอกละเอียดมากๆเลย แบบทำตามได้เลยอะ มาดูรอบสุดท้ายนะคะ นี่จะได้แบบนี้เลย คาราเมลแบบว่าแห้งแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่ติดกันนะ เขาจะอยู่แบบของใครของมันเลยนะคะ จะอยู่เม็ดใครเม็ดมันแล้วอะค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเอาออกไปใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เทใส่ภาชนะนะคะ โอ้ยค่อนข้างหนักนิดนึง ใช้มือเดียว แล้วก็เราก็จะรีบคนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแห้งแบบว่า ถ้าปล่อยให้เขาเย็นนะคะ เขาจะจับตัวกัน เพราะตอนนี้เขายังร้อนอยู่ คาราเมลเขาจะไม่จับตัวกัน เราก็จะคอย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังลดความเย็นให้เขาเย็นลงนะคะ เพราะเขาร้อนอยู่ แล้วแบบคาราเมลก็จะจับตัวกันเป็นก้อน แต่พอเขาเย็นตัวลงสักพักหนึ่งแล้วก็จะไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ นี่ทุกคนได้เทคนิคแล้วใช่ไหม มันง่ายมากนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทำทานบ่อยๆอ่ะ มันไม่ได้ยากเลย แล้วสูตรปรับได้ตลอดเลยนะคะ แบบว่าใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นรสคาราเมลอย่างเดิมแล้วนะคะ อาจจะแบบเป็นเพิ่มเป็นรสช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรับสูตรได้ตลอดเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปจัดจานกันนะ นี่ไม่ติดกันแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนว่ามันง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ